ยำเอ็ดยำกินครับยำหมูยอใส่ตีนไก่ใส่ ผักรวมมิตรนะครับ มาดูผักเราเอามากินก็ มีอยู่สองอย่างนี่ครับ ไปเก็บมาแล้วนี่ เป็นผักสลัดที่เราปลูกเองนะครับ อันนี้สลัดกรีนโอ๊ก กินให้ลูกลูกชายกำลังล้างอยู่นะครับ มากินครับ อากาศร้อนๆ กินยำครับ จักสิกินอาหารอย่างจังละแซ่บ กินยำจักว่าเป็นตาแซ่บอยู่ ผักสลัดปลูกเองหวานกรอบ รับรับประกันรับประกันหวานกรอบเลย หลายๆเนี่ย สองแค่สองต้นได้เยอะๆเอาเอาชามตัวนี้แล้วมาใส่ ตัวนั่นนะนะชามตัวตัวน้อยนะ กระโตกน้อยนะ
นี่
เออ นี่กระโตกนี้เรามาใส่พอดี พอดีเลย ไปล้าง เออเรียง พวกนี้ถึงเม็ดมันมันจะแก่มันก็ กินได้เหมือนเดิมครับเราเพียงแค่เราเอา เด็ดใบแบบนี้ออกมานะไปแช่น้ำไว้ สองสามนาทีก็เอามากินก็ไม่ขมแล้ว ทดลองมาแล้วครับ มันมีต้นหนึ่งที่มันขึ้น ต้นบากใหญ่ คิดว่ามันละขมมันมีขมไหมเอามา เอามาแช่น้ำก่อน เพราะพวกนี้ยางยางมันเยอะพวกพวกตระกูลสลัดเนี่ยจะเป็นจะยางเยอะนะครับ เวลาเราเก็บเราจะเก็บสองช่วง ช่วงเช้าไม่เกินสี่โมงเช้าช่วงเย็นก็ จากสี่โมงสี่โมงเย็นเป็นต้นไป เก็บผักพวกนี้นะมันยางเยอะ พอเก็บแล้วเรามาเด็ดกินมันจะขม ยางมันออกเยอะช่วงแดดๆ วิธีแก้ก็คือเอาไปเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำเปล่าน้ำสะอาด สลัด ซื้อหัวเดียวไปกินนี่ก็กินไม่หมดนะแค่กิน สองสามคนในครัวในบ้าน อันนี้สองหัวได้เยอะขนาดได้นี่ สองหัวหัวละสิบบาทเป็นยี่สิบบาท โอเคอยู่นะนี่ สวัสดีครับสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆที่ทั้งหกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อันนี้ก็ไปเก็บผักสลัดมา ล้างแล้วก็เอา มากินกับยำนะครับ สลัด ปลูกเอง ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ คันอยู่ใกล้ไม่เอาไป มาเอาไปกินฟรีเลยถ้าอยู่ใกล้นะครับ
โอ้ย
มาเอาไปกินฟรีเลยถ้าอยู่ อยู่ใกล้
เออ
ถ้าอยู่อำเภออำเภอพันนาเนี่ย อำเภอพันนาสกลนครเนี่ยแถวบ้านท่าสงคร มาเอารถ เอาไปกินฟรีรถครับ สิปูอยู่สิ สิเพาะ สิเพาะตัวนี้แหละต่อไปนี่จะเพาะ ช่วงช่วงหน้าร้อนนะ หน้าร้อนหน้าฝนนะเขาจะนิยม สลัดสลัดคอสนี่แหละเขาจะนิยมปลูกช่วงหน้าร้อนหน้า หน้าร้อนหน้าฝน มันจะทน ทนต่ออากาศร้อนครับ แต่พวกนี้ไม่ค่อยทนมันมันอ่อนแอต่อสภาพอากาศ green oak green oak พวก green oak green oak green cos พวกนี้ ถ้าเป็นพวกสลัดตระกูล เป็นสลัด cos แล้วก็เป็น
เยอะ มากเต็มถาด
อีกอะไรนี่อันอีกพันหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว ที่เขานิยมปลูกช่วงหน้า หน้าร้อนกับหน้าฝน ช่วงนี้สำคัญทำสแลน ต้องทำสแลนมุง ป้องกันน้ำฝนป้องกันแสงแดด แดดบ้านเรา
เยอะเลย
ภาคอีสานบ้านเราโอ้แดดจัดมากเลย วันนี้ขนาดยังไม่เดือน เมษาเนี่ยนี่ขนาดเป็นเดือนมีนาเนี่ยนี่ ยังหอนตับแต่เลย ประมาณ สามสิบสามสิบหก สามหกสามแปดองศายังร้อนขนาดนี้ครับ ถ้าถึงเดือนเมษาเนี่ยโอ้ย ไม่อยากพูดเลย ผัก สวยครับพร้อมบริการทุกท่าน นี่ลูกชายกำลังดำเนินการหมดแล้วประตูม
หมดแล้ว
โอ้ได้หลายเติบอยู่ได้ละสองหูนะ
มันช้ำมันนะ
มาทำยำมาทำยำมาเลยมา
อ่า
อืม เสร็จแล้วครับผักของเราผักเคียงเครื่องเคียงนะครับเอาไปกินกับยำ อืม ตอนนี้สมาชิกกำลัง ทำยำอยู่เด่น ยำตีนไก่ นี่น้ำยำครับ
ยำยำเสร็จแล้ว
อืมยำเสร็จแล้ว ยำตีนไก่ใส่หมูยอใส่ หมูสับ
เอาเลยบ่
ใส่เส้น
กินได้ไหมเอาเลยไหม
มามาครับมากินน้ำกันครับกินน้ำ
ใส่หมดเลยบ่ยำหมดเลยบ่นี่
หมดเลย
กันครับ ใส่หมดเลย
มันจะหมดอยู่บ่นี่
หมด
โอ้โหนี่แหละ เขาทาเลย อากาศร้อนจักละกินอย่างจะมาแซ่บอ่ะ ยำมันก็น่าว่ะ ผักลงไป เชฟ เชฟครูแตง จัดการแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตูมาเติมเลย หมดแล้วเนี่ย
ก็ที่มันก็จะน่ากินเองว่ะ
มาเด้อครับ มาเด้อ กินยำน้ำกันครับ กินยำน้ำกัน โอ้สิบหมูเนาะ
จืดจางเอาน้ำปลา
จืดจาง น้ำปลา จืดเสื้อน้ำปลา
อันนี้ก็ได้น้ำยำเลย น้ำยำ
โอ้
อ่าสีสันสุดยอด
อืมได้การเลย มาเด้อครับ มาเด้อ
อืม
ผักเนาะก็พร้อมเลยนี่โอ้ได้การ ได้การครับ
มา ลุยมามาตูม
อ้าว
จานแรกชิมก่อนไหมล่ะ
มาตูมแล้วชิม
ชิมดูยำยำพอดีบ่
ชิมดู เอาชิมดู เป็นไง
ก็อร่อย ชิมดู
ได้การแล้วบ่
มุด
ไอ้นี่
เอานะ
โอ้โห
กินชอบเครื่องเน้น
เต็มเต็มเลย เครื่องเต็มเลย ทำกินภายในบ้านนะครับภายในครอบครัว คือเยอะเนาะ เยอะแต่ว่านนี่ เอาตูมจัดดู
เอาไงอ่ะ
กินข้าวพักนะ เป็นยังไง
ซ่อมซ่อมซ่อมมากิน
อืม
อืม
นี่
ดูว่ามันกิน น้ำยำ
มาตูมจะลองชิมนะครับ
ปูรับไหม
โอ้โห ม้วนผักเข้าดูแซ่บบ่ผัก ผักเฮา โอ้โห
เบ๊ะ
เป็นได้ผักนะ กรอบบ่ กรอบหวานบ่
สวยมาก
เออ
เออไม่ขมนะ
ไม่ขมอ่ะ เออ โอ้มามากินน้ำกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับครับสวัสดีครับ กินยำก่อนกินยำก่อนครับ
เอ็นเบะ เอ็นเบะเนี่ย ไอ้ผู้เอาอยู่บ่เนี่ย